ของการที่นำหน่วยออกมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นไปตาม นโยบายของกองทัพบกนะครับ ในเรื่องการช่วยเหลือประชาชน ครับ ซึ่งเป็นหลักสำคัญนะครับ
นะครับไม่จำกัด นะครับว่าเป็นคนศรีภิรมย์โดยเฉพาะนะครับท่านฟรีนะครับ
กินลืมบ่ตอนเขาถามอ่ะ พี่น้อง
นะ
อยู่58
58 58นี่ผิวแห้งแล้วกิน
ถ้าหายแล้วก็ไม่ต้องทานอีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้ายังไม่หายค่อยซ้ำอีกตัวหนึ่งนะคะ
เออที่มาแล้วเนาะพอมีบัตรเอาบัตรที่เขา
เอพี่เราต้อง
แค่นี้เนี่ย สวยไหมลูก ขนตายาว สวยว่ะหล่อด้วย นะ